เมื่อวานนะครับก็สดชื่นฟินๆกันไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นคอลเลคชันในครอบครัว และก็ตัวเน้นหน้าช่องก็ตามนะครับเมื่อวานนี้นะครับในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว V นะครับแล้วก็ชุดคอลเลคชัน3นะครับก็สดชื่นฟินๆจุกๆกันไปเลยนะครับใครที่อยู่ในครอบครัวและได้ตามนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยและกัน และส่วนใครนะครับที่อยากได้คอลเลคชันดีๆแบบนี้นะครับที่ให้มากกว่าและนอกเหนือจากหน้าช่องนะครับก็ตามมาเจอกับผมได้ในครอบครัวเลยครับง่ายๆเลยครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะเจอกับทางเข้าอยู่นะครับก็จิ้มเข้ามาได้เลยนะครับรับรองเลยครับว่าในครอบครัวนะครับสดชื่นฟินๆอย่างแน่นอนครับและสำหรับหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับที่ให้เอาไปแยกเน้นกัน 3 คู่นะครับก็จะมีทางด้านของอัตแลนตานะครับแล้วก็ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ต่ำเวเนเซียนะครับเมื่อวานนี้นะครับก็เข้าไป 2 และพลาดต่ำคู่ของเวเนเซียไปแค่คู่เดียวเท่านั้น ลบล้างกันแล้วนะครับก็เข้า 2 พลาด1นะครับก็ยังได้หวานเน้นๆมาอยู่ 1 คู่นะครับใครที่ตามตัวเน้นหน้าช่องเมื่อวานนี้นะครับที่ให้เอาไปแยกเน้นกันนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะครับก็สดชื่นกันไป และสำหรับวันนี้ครับตัวเน้นหน้าช่องนะครับก็หยิบยกมาให้ 3 คู่เช่นเคยครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับสำหรับคู่แรกนะครับก็มองไปที่คู่ของเรอัลบายาโดลิดนะครับพบกับทางด้านของคิโรนาสำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่คิโรนานะครับในกำแพงครึ่งควบ 1 ช่วงตัวกันได้เลยครับรับรองเลยว่า 1 ลูกเนี่ยมีแน่นอนนะครับที่ทางด้านของคิโรนานะครับต้องบอกได้เลยว่าทางด้านของบายาโดลิดเองเนี่ยนะครับในเรื่องของ โอกาสที่จะตกชั้นเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามีโอกาสแทบจะ 100% อยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้มาเจอกับทางด้านของคิโรนาซึ่งคิโรนาเองในเรื่องของสภาพความพร้อมวันนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเอามากๆเลยนะครับนะก็แทบจะ 100% เลยครับในเรื่องของสภาพความพร้อมถึงแม้ว่าวันนี้จะเสียเปรียบในเรื่องของการมาเยือนนะครับแต่กำแพงที่เปิดมาแล้วก็กระแสภายในเนี่ยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผล balance กันมากๆเลยนะครับและสถิติที่เคยเจอกันมานะครับต้องบอกได้เลยว่าคิโรนานะครับมีสถิติที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับในช่วง 4-5 นัดที่เคยเจอกันมา ผมจึงมองว่าวันนี้ถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบในเรื่องของการมาเยือนแต่อย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งลูกต้องมีอย่างแน่นอนที่คิโรนาในวันนี้ครับกระแสน่าสนใจไปคิโรนาครับ มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยนะครับเซบีย่านะครับพบกับทางด้านของลาสพัลมาสสำหรับคู่นี้นะครับผมขอแนะนำให้มองไปที่เซบีย่ากันได้เลยนะครับต้องบอกได้เลยว่าฟอร์มของทั้งคู่นะครับก็ มีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละนะครับแต่ทว่าครับวันนี้เซบีย่าได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะครับและบอลมันก็ใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วด้วยเนี่ยผมมองว่าน่าจะเล่นเอาใจแฟนๆอย่างแน่นอน และกำแพงวันนี้ที่เปิดมาก็ค่อนข้างเอาเรื่องมากๆด้วย แต่ถึงแม้นะครับฟอร์มเซบีย่าอาจจะไม่ดีก็จริงนะครับแต่ก็ยังสามารถผลิตประตูได้อยู่จะเกือบจะทุกนัดเลยนะครับเมื่อเทียบกับทางด้านของลาสพัลมาสแล้วเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยว่าลาสพัลมาสเนี่ยนะครับในเรื่องของเกมรุกเนี่ยยังไว้ใจไม่ค่อยได้ วันนี้มาเจอกันและฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่แบบนี้ ผมขอ ยืนฝั่งทางด้านของเซบีย่าดีกว่าครับที่วันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านกำแพงเปิดมาน่าสนใจผมมองว่าวันนี้มีโอกาสครับที่จะเอาชนะทางด้านของลาสพัลมาสได้อย่างแน่นอนจัดไปที่เซบีย่ากันได้เลยครับมาต่อคู่ที่ 3 กันเลยนะครับซันเดอร์แลนด์นะครับพบกับทางด้านของโคเวนที่สำหรับคู่นี้นะครับเป็นเพย์ออฟนัดที่2นะครับนัดแรกที่เจอกันมาเนี่ยซันเดอร์แลนด์นะครับเอาชนะมาได้ 2-1 นะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกรอบนะครับโอกาสที่เกมจะตึงเครียดใน 90 นาทีเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับโอกาสที่จะจบเสมอก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันเพราะว่ากระแสภายในก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันมากๆผมจึงมองว่าอยู่2ทางเลือกทางเลือกแรกก็คือมองทางด้านของโคเวนที่ส่วนทางเลือกที่2ก็คือมองในเรื่องของต่ำแต่ถ้าต้องให้เรื่องจริงผมคิดว่า มองทางด้านของโคเวนที่ดูจะน่าสนใจมากกว่านะครับเพราะว่ากระแสภายในเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะสูสีกันมากก็จริงแต่ทางด้านของโคเวนที่นะครับก็ดีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับเหนือกว่าทางด้านของซันเดอร์แลนด์อยู่พอสมควรผมมองว่าในวันนี้นะครับสำหรับคู่นี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะจบเสมอใน 90 นาทีเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับก็เลยเลือกที่จะไปทางด้านของโคเวนที่ดีกว่าครับเผลอๆอาจจะมีสไปเอาชนะทางด้านของซันเดอร์แลนด์ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วจัดหนักจัดเต็มโคเวนที่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนจัดไปครับและนี่นะครับก็คือทัศนะหน้าช่องนะครับที่หยิบยกมาให้ในวันนี้ใครชอบก็ตามมาแล้วกันนะครับส่วนใครอยากได้มากกว่านี้นอกเหนือจากนี้เดี๋ยวตามเจอผมได้ในครอบครัวนะครับง่ายๆไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ก็จิ้มเข้ามาได้เลยครับยังไงวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ